ฟีลิก ทำไมหนูทำอย่างนี้อ่ะลูก เท อืม เทหมดเลย อืม สนุกไหมเทขนมทิ้งเนี่ย เป็นขนมโรยเกลือนะคะ คล้ายๆบรัสเซล อืม อืม สนุกไหม สนุกไหม เก็บเลย
Wenn Papa dir eine Salzstange gibt, ne? Hier, hier, hier.
อย่า เก็บ
Ha?
เก็บใส่ถุงคืนเลย
Schmeckt auch besser, wenn der Papa das macht, ne?
อือฮะ อือฮะ <laughs> นั่น นั่น
Ja, ja. Ja, ja, ja. Nimm da da. Da ist noch mehr. Hm? Das willst du da rausholen? Ah, nimm mal hier. Genau. Da. Hier, pack mal da rein. Du bist super, mein Schatz. Du machst das super.
Wenn ihr sagt, <coughs> und Felix auch.
Ja, er riecht auch ein bisschen. Ich bin mir nicht sicher, ob er gekackt hat.
เบ่งขี้หรือเปล่า
Hm.
อืมช่วยพ่อเก็บ อืม เทเฮีย กับพากันเก็บกิน โอ้
Kann er demnächst seinen eigenen Dreck wegmachen.
โอ้พี่บี โอ้ พอแห้ง
Was?
พอแห้ง
Ja, kein Problem. Willst du selber?
ทำเอง ทำเอง เปิดตรงนี้ลูก เปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้ลูก ปิด ปิด ปิดนี้ ปิดนี้ ปิดตรงนี้ลูก อย่าซุปเปอร์ เปิด เปิดเลย เปิดตรงนี้ นี่เปิดตรงนี้ อือฮึ <laughs> เริ่มสนุกแล้วนี่นั่นนั่น เก็บ เก็บ เสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้ว เอาไปเก็บคืนทีนี้ <laughs> สนุกไหม เอาเก็บ เอาไปเก็บ ไปเก็บลูก นั่นนั่นนั่น เอาไปเก็บที่เดิม เอาโอ้มันไม่มาด้วยมันยาว โอ้ อ๋อฮะ ไปเก็บที่เดิมลูก ทำไมจ๊ะ บาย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 เครื่องดูดฝุ่นก่อนลูก บาย บายบายคุณยายด้วย บายบายฟิลิก เอาบายบาย เอ้า นั่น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 ตรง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  ฟิลิกบายบาย ดึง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  จ้าเอ๋ จ้า อืม อืมอืม อืม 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 อืมอืม เห็นเงาตัวเอง ทำไมลูก เงา เขาเรียกเงาลูกยังงงอยู่ หืม เงาตัวเองลูก ทำไมอ่ะอู้ sorry โย เยี่ยว จักรยานมา หืม เงาตัวเองเนาะ ไป อ่ะทำไมอ่ะ เงาลูกเงาเงาเดินตามใช่ไหม อ๋อ เงาเดี๋ยว เงา เงา มา เงาเดินตามหนูใช่ไหม งงอยู่ หืม ไป หืม มาแล้ว หืม หืม มองหาเงาเงาต้นไม้ก็มีลูก ฮ่าเงาต้นไม้ก็มี เนี่ยเห็นไหมเงามาม้าก็มี เห็นไหมตึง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  เห็นไหม จ๋า อืม <laughs> เห็นเงา เงามาม้าก็มี อืม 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 สนุกไหม มีเงาต้นไม้ด้วยลูก อะดุงดุงดุง นั่นนั่นนั่น เดินไปเลยไป ไป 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 อือหือ ตึ๊ด ตึ๊ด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 อ่ะ เดินต่อไป ไป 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 มองหาเงา เงาไม่มาแล้วลูกมันอยู่ในร่มแล้ว มองหาเงาโอ้เงาไม่ตามมา หืม หืม เงาไม่ตามมาเหรอลูก ไป ทางนั้นนะ ไป เงารถก็มีลูก เงารถก็มี อืม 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 โอ้ ม้าตัวใหญ่มากเลย โอ้ คนจูงม้ามาตัวใหญ่มากเลย อืม ตามม้าลูก ตามม้าไปเลย นั่น Das Pferd โอ้ยจักรยานก็มา จักรยานก็มา Das Pferd อย่า เดินตามม้าไปนะลูกนะ แม่ตามก้นไปนะ ไปเดินไปเลย เดินไป แม่เข็นรถจะถึงบ้านมาเนาะ หืม งอแงตั้งแต่อยู่หน้าโรงเรียนละค่ะบ่อยากกลับ อยากเล่นต่อในโรงเรียน หืม ไปเลย ม้าหายไปแล้ว ม้าเดินอย่างเร็วเลย เดินต่อไป อะดุงดุงถึงบ้านมาเนาะนี่เนาะ ไปเลย ออกถนนละ โอ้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  ออกถนนละ มาเลยมา ถึงบ้านไหมเนาะไปแล้วเดี๋ยวโทรให้พ่อมารับดีไหม ไม่ยอมขึ้นรถเลย อยากเดินเอง อยากเดินเอง เนี่ยเดินเล่นอยู่แบบนี้ หืม หืม อยากเดินเอง ไปไหนจ๊ะ แวะเล่น แวะเล่นไปทัวร์เลย มา กลับบ้านเหรอลูก เดี๋ยวแม่ไปเอารถก่อน แม่จอดรถไว้ตรงนู้น ปิดประตูไป เลิกเรียนบ่อยากขึ้นบ้านค่ะอยากเล่น มันหนาวมากเลยนะลูกเนี่ยมันติดลบเนี่ย ติด-6 -7แล้วตอนเนี้ย ดีที่มีแสงแดด ก็จะอุ่นหน่อย เนี่ยมือเย็นมากเลย แก้มก็เย็นมากเลย ปิดประตูอยากปิดประตู อ่ะปิดแล้ว เอา ไปนะ ไป bye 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 garden bye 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 garden ไม่ยอม ทำไมอ่ะ พี่ลิไป ไป bye bye garden ไป สู่ป้าป่าป้าป่า ฮัลโหลป้าป่าก่อนไปหาป้าป่ามา ฮัลโหลป้าป่า อ๋อ ปิดแล้วลูกปิดแล้วเปิดไม่ได้แล้วลูก ไปโอ้ซุปเปอร์พยายามจะปิดประตู ประตูเปิด ไป ซุปเปอร์โอ้โอ้โอ้ โอ้เอาปิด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 ให้ได้เลยประตูมันก็ปิดไม่อยู่เนาะ Yeah super ไป ไป อย่าแนมเห็นประตูเปิดอีกอย่ามายอม ปิดให้ได้เลย ต้องเห็นว่าประตูปิดสนิท ไปหาพ่อ ไป ซุปเปอร์ขึ้นบันไดเองก็ได้อีก